เอาละครับผมก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้มาอยู่กับผมเองเมโลดี้คนเดิมนะครับ วันนี้มาสู่กับลายเกตริดหรือว่าเกมเศรษฐีนะผมวันนี้ก็มีการอัปเดตตัวละครมาใหม่ด้วยเช่นกันนะผมซึ่งตัวละครตัวนี้มีชื่อว่ากูรานี่นะครับผมซึ่งความสามารถพิเศษของกูรานี่นะครับผมจะมีดังต่อไปนี้ก็คือเมื่อตกพื้นที่ของฉันของ 85% ใช้ hard slide ซึ่งไอตัวสไลด์ให้นึกถึง อีโวกอนนะครับผม ใช้เอฟเฟกต์เดียวกันเลยนะครับ จะใช้เอฟเฟกต์เดียวกันเลย เรื่องของใช้เอฟเฟกต์ความกลัวแล้วก็เรียกไปยังตำแหน่ง แต่ว่าคราวนี้มันใช้ 6 หน้าหลังนะครับผม แล้วเมื่อตกพื้นที่ก่อสร้างใดก็ตามแต่นะผม 75% ครับจะขโมย marble 6 เท่า 60% ป้องกัน marble นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นย้ายสามหลัง 55% ย้ายตำแหน่งที่ยืนนะครับผมบวก 20% เมื่อไม่แสดงผล 60% ผนึกการเคลื่อนย้ายเมื่อเราเดินผ่านนะครับผม แล้วก็ 70% จะลบสิ่งติดตั้งเอฟเฟกต์พื้นที่นักอัญเชิญออกจากพื้นที่ระยะทอย คือดูรวมๆแล้วมันดูเหมือนว่ามันจะโกงใช่ไหมผม ใช่ มันดูเหมือนแอบโกงเหมือนกันนะ แต่แค่ว่า skill มันจะออกไปแนวยำอู้แล้วถ้าดูแล้วแม่ง คือมันน่ารักมากนะครับผม คือยอมรับว่าน่ารักจริงๆนะครับ แหมแลอยากจะให้ปิดเหมือนกันเนาะ แต่ว่าน่าจะต้องแบบอยากทำไหมเวนนี่ก็เอาจริงๆอ่ะคือตัวนี้ผมว่ามันกูก็อยากทำเหมือนกันนะ แต่เพชรน่าจะไม่พอนะ เพชรน่าจะไม่พอนะครับผมกลัวนี่นะผมใช้วิธีการหานะผมก็แน่นอนนะครับผมสะสมนะผมเงา2ใบโบนะผมอย่างละ2ใบเพื่อแลกเป็น วัตถุดิบแห่งโกโลนี่สะสม เรื่องของเงาของตุ๊กตานะผม5ใบเพื่อแลกเป็นตุ๊กตาเนาะแล้วก็สะสมครบก็สามารถแลกตามนี้ได้เช่นกันนะผมแล้วแน่นอนถ้าเกิดคุณมีตำนานเมื่อไหร่ก็สามารถแลกจี้ลิงก์ได้ แล้วก็เอาจี้ลิงก์แล้วก็มีคูปอง Limited Edition ก็สามารถแลกเป็นหมวกได้เช่นกันนะครับผมโอเคส่วนเอฟเฟกต์หมวกจะมีความสามารถพิเศษที่ถือว่า น่าจะมีความแตกต่างกันไปนะผม ก็คือเรื่องการคุมเต่า 55% 15% นะครับผม มีป้องกันเอฟเฟกต์อันตรายก็ป้องกัน skill บังคับย้ายนะครับผม ก็ดูรวมๆแล้วผมว่า น่าจะดีแล้วก็มีจี้เครื่องรางที่ถือว่า เข้ามาใหม่นะผมก็คือ dark ถุงเงินลึกลับนะครับผม ก็ความสามารถพิเศษคือเริ่มต้นเกมเพิ่ม 160% marble ที่มีเมื่อตกพื้นที่ฝ่ายตรงข้าม 80% ยกเว้นค่าผ่านทางที่แพงที่สุด เอ้ยยกเว้นค่าผ่านทางนะครับผม แล้วก็จะรับมา marble 3 เท่า แต่ว่าจะใช้จำกัดได้แค่ 2 ครั้งด้วยเช่นกันนะผม คือมันดูเหมือนโกงนะ แต่ว่า มันจะคือมันเน้นสแปมเงินมากกว่า ดูผมดูแล้วมันน่าจะเน้นสแปมเงินมากกว่านะครับผม ที่จริงน่าจะแบบเวลาตกอ่ะ ยกเว้นค่าผ่านทางแล้วก็เป็น marble 3 เท่าไปเลย ผมว่าน่าจะโกงพอๆใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ โอเค ซึ่งสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับผมจบคลิปเพียงเท่านี้ผมก็ดูรวมๆแล้วตัวนี้ก็ถือว่า มันมีอะไรที่ถือว่าแปลกใหม่ด้วยเช่นกันนะผมไม่ใช่ว่ามันไม่น่ากลัวนะมันก็แอบมีแววๆน่ากลัวอยู่นิดหน่อยนะครับผมโอเคซึ่งสำหรับคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตจบคลิปเพียงเท่านี้ใครสนใจสามารถฝากกดไลค์ฝากกด sub ไม่ได้ฝากกดติดตามให้กันด้วยนะครับผมไว้เจอในคลิปหน้าซึ่งคลิปในวันนี้ผมขออนุญาตลาก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊าย